สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราลองมาดูสิครับว่า งานนะฮะที่คุณจะต้องเขียนเป็น paragraph เนี่ยนะครับหรือย่อหน้าเนี่ย ในส่วนของ ที่เป็นการเขียนเนี่ยนะครับ เราควรจะเขียนยังไงนะครับ งานแรกเนี่ยนะฮะ อันนี้ผมจะให้ดูงานชิ้นแรกนะครับ มีนักศึกษานะครับหลายกลุ่มเลยเนี่ยคุณจะชอบใช้ and ตัวนี้ขึ้นต้นประโยคนะครับ อันนี้ไม่อนุญาตให้ใช้นะครับ เพราะว่าให้คุณฝึกนะฮะเป็นการเขียนเชิงวิชาการเนาะให้คุณใช้คำว่า also แทนนะฮะแล้วก็ comma นะครับ แล้วก็ตามด้วยประโยคที่สมบูรณ์นะครับประโยคที่สมบูรณ์คืออะไรประโยคที่มี ประธานนะครับ มีกริยานะฮะแล้วก็มีส่วนเติมเต็มทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีจุด full stop นะครับ เห็นไหม and อย่างเงี้ยไม่เอานะฮะไม่เอา นะครับ อันนี้คุณก็เปลี่ยนมาเป็นตัวใหญ่นะครับ A ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ เวลาคุณจะต้องการที่จะเขียนว่า สิ่งที่คุณชอบแบบก็คืออะไรใช่ไหม my hobbies ตรงนี้จะเปลี่ยนไปอะไร hobbies ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น hobby ธรรมดาไม่ต้องเติม s เนาะอันนี้ก็เป็น is นะ my hobby is watching YouTube บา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  นะเวลาคุณต้องการที่จะเขียนว่า hobby นะครับของคุณเนี่ยคืออะไรนะครับ คุณจะต้องเปลี่ยนคำกริยาตรงนี้ให้เป็นคำนามนะครับ นะก็เลยเติม ing ไปนะครับ My hobby is watching นะ งานอดิเรกของฉันเนี่ยฉันชอบ ชมนะฮะ YouTube ชอบดู YouTube ชอบดู Netflix ต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวซิมีอะไรไหม นะครับ ตรงนี้นะครับเวลาคุณจะให้เหตุผลนะฮะ คุณ ก่อนที่ผมจะแก้เนี่ยนะฮะนักศึกษากลุ่มนี้มาเนี่ยเขาใช้ b boy ขึ้นต้นประโยคไปเลยนะครับว่า because เนี่ย แบบนี้ไม่ใช่เนาะ ผมเลยบอกให้คุณตัด b boy ตรงนี้ให้เป็นตัวเล็กไป แล้วก็ใช้คำว่า this is because แทนนะเพราะว่านะ เพราะว่าอะไรก็ตามด้วย ประธานตามด้วยกริยานะครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนเติมเต็มส่วนขยายต่างๆ ก็จุด full stop นะส่วนเวรส่วนกรรมแล้วก็จุด full stop นะครับ นะเวลาคุณต้องการที่จะเขียนเหตุผลเนี่ย นะห้ามใช้ because ขึ้นต้นนะฮะคุณจะมา because ไม่ได้นะ ผิดนะครับ ให้คุณใช้ this is because ไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยประโยคที่สมบูรณ์นะฮะ because ใช่ไหม because Because กับ because of ก็ใช้ต่างกันนะ because of ใช้ต่างกัน because of ก็คือตามด้วยอะไรครับเป็นวลีสั้นๆนะครับ แล้วก็ comma แล้วก็ตามด้วยประโยคที่สมบูรณ์นะครับ ส่วน because เนี่ยนะฮะคุณใช้ขึ้นต้นประโยคได้นะ แต่ว่า because มันก็ในลักษณะนี้นะ ถ้าเกิดคุณจะใช้ because ขึ้นต้นประโยคนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ because แล้วก็ตามด้วยประโยคที่สมบูรณ์นะฮะ แล้วก็คอมมาแล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งประโยคแบบนี้ คุณจะใช้เป็น because ที่ขึ้นต้นด้วยว่า because ได้นะครับ นะฮะ however ก็เหมือนกันนะฮะ คุณจะใช้บัตรขึ้นต้นประโยคไม่ได้ คุณต้องใช้คำว่า however นะครับ ฝึกเป็นการเขียนเชิงวิชาการนะ however แล้วก็ comma นะฮะ แล้วก็บางประโยคเนี่ยคุณจะต้องทราบนะฮะว่าคุณต่อกันทำไม อย่างเช่นนี้ไหม however if มี if ขึ้นแล้ว เราถือว่ามันเป็นคำเชื่อมแล้วกันนะฮะ คุณต้องมี comma ตรงกลางนะครับนะเมื่อไหร่ที่มีคำเชื่อม because when ต่างๆเนี่ย คุณจะต้องมีคอมมาตรงกลางด้วยนะฮะ แล้วก็ especially คำขยายพวกนี้ ถ้าเกิดคุณต้องการจะใช้ใช้ได้นะ ก็ต้องใส่คอมมาแล้วก็ตามด้วยประโยค ใช่ไหมฮะ